ได้ปะ โอ้ เห็ด
ที่บอกเช้ามีแต่ดอกแหล่ๆ ที่เลย
เด้
ไปเล่นบ้านไว้
เออ เห็ดปาด อู้ เห็ดหลายอยู่ เห็ดนี่
ลงเฟซอะ
ป่านนี้เฮาว่าสิเอาลงหลายอย่างอยู่ แต่
มาดูเห็ดครับ
เพราะว่าเฮาบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าเนี่ย มันเนี่ยเว้าเป็นบางคำ
เก็บเห็ดได้เยอะเลย
แต่ว่าเองต้องเว้ากับกล้องนะ ถ้าเองเห็นกล้องนี่ บ่ถ้าคนทางอื่น ถ้าเขาเห็น แต่ว่าเขาสิเห็นทางบ้านเฮามีอาชีพหลายอย่าง เทิงเห็ด เทิงหาปลา เทิง อู้ เว้าบ่ถูก
ลงวัน
เพราะว่า
เห็ดเยอะแยะ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวรอให้เฮาอัดวิดีโอก่อน เดี๋ยวค่อยเว้าให้ฟังทีหลัง เออ คิดว่ามันเว้าแน่แหละ บ่เว้าแน่แหละ คิดว่าต้องเห็นเจ้าของเฮือนนำล้างเห็ดนี่ เออ